สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมิถุนายนค่ะกับอาจารย์แพททำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านว่าในเดือนมิถุนายนนี้ การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพีออโรราสื่อให้เห็นว่าในการทำงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นไปอย่างสบายๆค่ะไม่ค่อยมีเรื่องให้จุกจิกกวนใจหรือมาทำให้ปัญหาของคุณเนี่ยค่อนข้างมากมายนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานเดือนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นไปอย่างราบรื่นลงตัวนะคะแล้วก็ลักษณะของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับ ต่างประเทศก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีหรือมีการติดต่อนะคะถ้าใครที่ไปดูงานต่างประเทศนะคะก็จะสามารถได้พบ connection ดีๆที่สามารถต่อยอดและนำสินค้าเขาเข้ามาขายในเมืองไทยก็กลายเป็นธุรกิจนำเข้าส่งออกไปได้สวยมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คนที่ทำเกี่ยวพันกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือการค้าที่ดินนะคะในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการงานที่ค่อนข้างสะพัดนะคะมีการบอกกล่าวการบอกต่อบอกขายบอกขายฝากกันค่อนข้างที่จะ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนได้อย่างคล่องตัวและคล่องมือเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ถือได้ว่าโชคดีในเรื่องของการทำงานนะคะจะไปขอความช่วยเหลือกับใครก็จะได้รับ การอนุเคราะห์หรือการช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะคะเพิ่มเติมนะคะก็สามารถรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ